ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของ Thailand Only นะครับก่อนจะไปถึงนี่แหละเมืองไทย
ค่ะ จะพาไปไหน
มี มีที่มาประชาสัมพันธ์ให้ให้คุณชุมานันท์ประชาสัมพันธ์ครับ
โอเค โอเคได้ค่ะ ไปที่อยู่ในกรุงเทพของเราเนี่ยนะคะ ไม่ไกลไม่ไกลก็บอกว่าตอนนี้ที่พิพิธภัณฑ์พระที่นั่งวิมานเมฆนะคะสำนักพระราชวังเขาจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะคะ
ครับ อืม ครับ
วันวานวันหนึ่งวันนี้ค่ะ ให้มีการนำเสนอเรื่องราวความเป็นมานะคะของพระที่นั่งวิมานเมฆตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงปัจจุบันนี้เลยทีเดียวนะคะตอนนี้ก็นับเป็นเวลาครบ
ครับ
ยี่สิบเก้า ปีแล้วนะคะ ที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงติดอันดับโลกเลยทีเดียวนะคะ ว่าเป็นพระที่นั่งไม้สักทองที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ
อืม
ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาตินิยมเข้ามาเที่ยวมาก
ครับ
เฉลี่ยแล้วเนี่ยกว่าปีละ หนึ่งล้านคนเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โห
ซึ่งปีนี้พิเศษจะมีการจัดนิทรรศการค่ะวันวานวันหนึ่งวันนี้ แล้วก็ยังมีกิจกรรมตามรอยเรื่องเงาะป่าณท้องพระโรงพระที่นั่งวิมานเมฆอีกด้วย แรงบันดาลใจนะคะบอกว่าได้มาจากวิถีชีวิตของพวกเงาะป่าที่เมืองพัทลุง หรือว่าที่ชื่อว่าคนังที่พระองค์ท่านนะคะทรงนำมาชุบเลี้ยงเป็นมหาดเล็กในวังนะคะ รวมไปถึงการออกร้านในวิทยาลัยในวังชายหญิง ร้านจิตรลดา ร้านภูฟ้านะคะ สินค้าโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา ก็คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ สนใจเข้าไปเที่ยวชมได้นะคะ ฟรีตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ เวลาก็ เก้าโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ
เอาละครับมาถึงช่วงประจำที่หลายคนรอคอยนะครับนี่แหละเมืองไทย
อืม ค่ะ ใช่แล้ว
วันนี้นะครับจะพาไป สถานที่หนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าพูดถึงข้าวของเสียหายเนี่ยก็ต้องซ่อมใช่ไหมไม่เว้นแม้แต่เรือนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
โยงเข้ามารู้เรื่องไหม
ก็กำลังงงว่าก็ก็มันพังก็ต้องซ่อมไง
พยายามพยายามอยากจะบอกว่าจะพาไปรู้จักกับโรงพยาบาลเรือ เออ
คือโรงพยาบาลที่ไปอยู่ในเรือ
ไม่ใช่เป็นโรงพยาบาลสำหรับซ่อมแซมเรือ
อ๋อ
แห่งแรกแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนั่นเองจะน่าสนใจมากแค่ไหนเดี๋ยวตามน้องนางไปรู้จักกับโรงพยาบาลเรือแห่งเดียวของเมืองไทยกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราสองคนลาไปพร้อมกันเลยนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่แหละเมืองไทยนะคะ นางพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมโรงพยาบาลค่ะ แต่โรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ ไม่ได้ไว้รักษาผู้ป่วยหรือว่าสัตว์ค่ะ เป็นโรงพยาบาลเรือไว้ซ่อมแซมเรือที่พังแล้วนั่นเองค่ะ ตั้งอยู่ภายในวัดสุวรรณราชหงส์นะคะตำบลองครักษ์อำเภอโพนทอง จังหวัดอ่างทองค่ะ ซึ่งภายในนะคะจะมีเรือที่ป่วยหรือว่ารอการซ่อมบำรุงมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะและตรงจุดนี้เองนะคะ นั่นก็คือโรงซ่อมค่ะ ซึ่งนะคะมีช่างฝีมือที่กำลังทำงานอยู่ ก็คือท่านพระอธิการสมศักดิ์สุวรรณโนนะคะ เจ้าอาวาสท่านได้ลงมาซ่อมเองกับมือเลยค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
โชคดีอยู่
อันนี้คือพระอาจารย์กำลังซ่อมอยู่ใช่ไหมคะ
ชอบอยู่คือจะนำเอาลงแข่ง ในวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดตุลาคมงานแข่งที่วัดนี่
อืมค่ะ
นี่งานก็ต้องเร่งด่วนคนงานก็น้อย
โอ้อยากทราบที่มานิดนึงค่ะ เกี่ยวกับโรงพยาบาลเรือแห่งนี้ค่ะว่า คือท่านพระอาจารย์มีแนวคิดยังไงถึงก่อตั้งโรงพยาบาลแห่งนี้คะ
เพราะว่าที่วัดนี่มันเป็นแหล่งที่มีการแข่งเรือยาวและมีเรือยาวประเภทต่างๆอยู่ในวัดแต่เดิม
ค่ะ
ประมาณตกตกร้อยปีที่แล้วเป็นเรือที่ทรุดโทรมเยอะมีหลายลำ แต่ว่ามายุคหลังนี่ก็ที่จะหาเรือมาพายมาซ่อมก็หายากก็เลยเอาเรือเก่าๆมาซ่อม
อืม
เรือเก่าๆมาซ่อมตอนนี้คนก็ก็บอกว่ามีผู้รู้หลายคนก็บอกว่าไอ้เรือเก่ามาซ่อมเนี่ยโอกาสที่ได้แชมป์ไม่มี
อ๋อค่ะ
แต่นี้เราก็ว่าอ้าวไม่มีแล้วแล้วเรือเก่าไว้ทำอะไร
อืม
เดี๋ยวเราฉันลองซ่อมดูก่อนก็แล้วกันเพราะผลสุดท้ายก็ไปได้เรือเก่ามาจากพิจิตร
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรือที่ทรุดโทรมแล้วหมดสภาพการแข่งขันแล้ว ก็มาแต่งเติมนิดหน่อยแล้วก็ไปทำการแข่งช่วง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
อืมค่ะ
แล้วสามารถ ได้ชัยชนะ ได้เป็นแชมป์ประเทศไทยที่บางไทร
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาเลย
จนได้ชื่อได้เสียงกันว่าอ้าวก็ว่าเรือเก่าชนะไม่ได้ก็ชนะได้และเป็นแชมป์ประเทศไทยจะด้วยแต่นี้ก็มีไอเดียของคนบางคนเขาบอกเอาอาจารย์
อืม
เมื่อมีอย่างนี้แล้วก็ตั้งชื่อซะหน่อยสิ
ค่ะ
นี่เขาเลยตั้งโรงพยาบาลเรือเพื่อ รักษาเรือที่ทรุดโทรมเก่าแก่ให้กลับคืนสภาพเหมือนคนป่วยที่เข้าโรงพยาบาล
อืม นอกจากเรือยาวแล้วเห็นบอกว่ามีเรือแบบชาวบ้านให้นำมาซ่อมด้วยใช่ไหมคะเป็นพวกเรือแบบไหนอะคะ
อ่าเริ่ม เรือชาวบ้านนี่มันก็มีตั้งแต่เรือยาวเล็กเรือห้าคนสิบคนเรือเจ็ดคนเป็นเรือยาวหุ่นแบบนี้แหละแต่เป็นเรือยาวเล็ก แล้วก็เรือใช้งานเรือประเภทใช้งานก็เรือแบบประเภทอย่างเงี้ยเรือใช้งานอย่างเงี้ย
อืม เป็นเรือพายที่ขายผลไม้อะไรอย่างนี้ปะคะ
อ่าเรือพาย อ่าเรือหาปลาบ้างหาผัก อะไรอย่างเงี้ยแบบเรือประเภทขนของหนักคือสมัยก่อนก็จะมีขนข้าว
ลำนี้ลำนี้คือซ่อมเรียบร้อยแล้วหรือยังคะ
อ่านี้ซ่อมเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เนี่ยก็ส่วนมากส่วนที่พังก็คือทางนี้กับทางนู้นพังแล้วท้องพัง แล้วก็ซ่อมเสร็จแล้วนี่รอเจ้าของเขามาเอาคืน
แล้วถ้าเป็นลำลำที่สังเกตเห็นที่อาการหนักสุดจะใช้เวลาในการซ่อมประมาณ
นะ โอ้โหนี่ก็
กี่วันกี่เดือน
จะตกเป็นครึ่งเดือนแล้วแหละถ้ามีลูกมือมาพร้อม มันก็จะไวขึ้น
ค่าใช้จ่ายในการซ่อมคือท่านพระอาจารย์ซ่อมฟรีเลยไหมคะ
แล้วก็ ทางก็แล้วแต่ค่าใช้จ่าย
อืมค่ะ
แล้วแต่อาการคือถ้ามันใช้จ่ายมากก็ว่าไปตามอาการ
นอกจากส่วนที่ซ่อมแซมเรือแล้วนะคะ ที่วัดสุวรรณราชหงส์ยังมีสถานที่เก็บเรือหรือพิพิธภัณฑ์เรือ เป็นสถานที่อนุรักษ์เรือหลากหลายประเภทค่ะ เช่นเรือยาว เรือโดยสาร เรือบรรทุกข้าวนะคะ ที่สำคัญมีแชมเปี้ยนเรือยาวที่มีชื่อเสียง ตั้งแต่สมัยก่อนอย่างศรสุวรรณและเจ้าแม่ประดู่ทองแชมป์ปัจจุบันให้เราได้ชมกันด้วยค่ะ
ใครที่สนใจนะคะจะมาชมแชมป์เรือยาวอย่างศรสุวรรณนะคะรวมไปถึงลำอื่นๆก็สามารถมาชมได้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้รวมไปถึงนะคะโรงพยาบาลเรือด้วยค่ะส่วนคนที่ชอบการแข่งขันเรือยาวแล้วแล้วก็ห้ามพลาดนะคะนางขอแนะนำให้คุณผู้ชมนะคะมาเที่ยวชมในช่วงเดือนตุลาคมค่ะเพราะวัดสุวรรณราชหงส์แห่งนี้นะคะมีการจัดแข่งขันเรือยาวด้วยก่อนจากไปวันนี้นะคะนางก็ยังคงมีทริปมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ
เรือยาวที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์เรือแห่งนี้นะคะ แม้จะมีสภาพที่เก่า แต่ยังคงมีความเก่าค่ะ เพราะสามารถนำไปเข้าร่วมการแข่งขันเรือยาวได้ทุกลำเลย